ได้เราจึงทุกข์ในสิ่งที่มันมีมันเป็นขึ้นมาได้เนี่ยทุกข์แล้ว ดังนั้นเนี่ยการเกิดเนี่ยจึงนำมาซึ่งความทุกข์ต้นเหตุของความทุกข์ที่แท้จริงคือการเกิด เมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดปรากฏย่อมมีการเสื่อมปรากฏเสมอ แต่เราเนี่ยไม่เห็นความเสื่อมของมันเราจึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความมีความเป็นในสิ่งนี้ว่าเนี่ยของเรา แต่มันเสื่อมนะเสื่อมไม่เป็นไรแต่วันนี้ยังไม่เสื่อมไงก็เลยยังยึดก่อน เพราะฉะนั้นถ้ามันเสื่อมไปเฉยๆ ตามอัตภาพของมันแต่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเราจะไม่ทุกข์ แต่เมื่อเรามีความยึดมั่นถือมั่นในมันจะทุกข์ทันที เมื่อมันเสื่อมไอ้ตัวเนี้ยเรียกทุกขัง ทุกขังคืออะไรสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้ ตั้งอยู่ไม่ได้ด้วยตนเองมันจะรอแตกสลายเสื่อมทำลายอยู่ตลอดเวลา อย่างพวกเราเนี่ย พวกเราเรียกว่ารอเสื่อมสลายแตกทำลายอยู่ตลอดเวลา ความแก่ ความแก่เนี่ยจะนำไปสู่ความแตกสลายเสื่อมทำลาย บางคนนี่ใกล้แล้วนะใกล้จะแตกแล้ว ใกล้จะแตกสลายแล้วบางคนเลยนะเออบางคนนี่นั่งอยู่เฉยๆนี่ก็ใกล้สภาพนี่ใกล้จะแตกสลายเต็มที เนี่ยความทนอยู่ไม่ได้ของมันเห็นไหม บางคนเนี่ยแก่มากเลยสายตาก็ฝ้าฟางหัวเข่าหัวแข้งการเลี้ยวการเดินและเรี่ยวแรงในการเดินก็ไม่มีเนี่ยเรียกว่าความทนอยู่ไม่ได้ของร่างกาย มันทนไม่ได้มันจะเสื่อมไปตลอดเวลามันจะออกจากกันมันจะแตกออกจากกันมันจะตายออกจากกันมันจะทำลายจากกันไป ความทนอยู่ไม่ได้ มันทนอยู่ไม่ได้มันจะละลับละลักออกมันจะสลายออกจากกันไปนี่ความเสื่อมเนี่ยอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น เรายึดในสิ่งใดย่อมทุกข์ในสิ่งนั้นเราเข้าไปมีไปเป็นในสิ่งใดเราย่อมเสียใจในสิ่งนั้น แล้วเราชอบมีชอบเป็นในสิ่งอะไร ผูกติดกับอารมณ์ความคิด เวลาเราพลัดพรากผิดหวังจากของมาเป็นที่รักเราหยุดคิดได้ไหมไม่ค่อยหยุดคิดอ่ะทำไมเขาต้องจากเราไปกลับไปบ้านไปไงโอ้ที่นอนนี้เราเคยนอนกับมันมาเวลาล้มตัวนอนโอ้ผ้าห่มนี้เราเคยห่มร่วมกันมา เวลาเข้าห้องน้ำห้องน้ำนี้เราเคยขี้เยี่ยวด้วยกันมามันเริ่มไปเรื่อยใช่ไหมหยุดไหมไม่หยุดเลยฝักบัวนี้เนาะฝักบัวนี้ฉันเคยอาบน้ำมาเข้ามาขอเปิดใส่หัวกระบาลหยุดคิดนะไม่หยุดคิดเลย ไปเห็นอะไรตาไปกระทบปุ๊บผัสสะเป็นเหตุให้เกิดกรรมใช่ไหมตาไปเห็นตรงนั้นก็อะไรอาวรณ์ไปกินข้าวโอ้ยตรงนี้เขาเคยพาฉันมามันคิดไปหมดเลยป่ะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะเดินทางไปไกลขนาดไหนก็ตาม เราคบกับมันที่กรุงเทพ เสียใจไปได้อย่างเชียงใหม่อะแปลกไหมมึงไปอยู่เชียงใหม่มึงยังนึกถึงมันแล้วไปนั่งเสียใจที่เชียงใหม่ได้เลิกกันที่กรุงเทพจะไปเสียใจอยู่เชียงใหม่ก็ทำได้ ดังนั้นความทุกข์มันไม่เลือกสถานที่วันเดือนปีคืนและเวลาเลยแม้แต่ช่วงเวลาเดียว เวลามันจะทุกข์แค่คิดมันก็ทุกข์แล้ว ดังนั้นไม่เกี่ยวกับวันเดือนปีคืนเลิกหามยามที มันจะไม่มีผลอะไรเลยเพราะอะไรผลจริงๆมันอยู่ที่ใจ ดังนั้นเราคิดตอนไหนย่อมทุกข์ตอนนั้น เหมือนความทุกข์เมื่อกี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดใดอยู่ประเทศใด ถ้าเรานึกคิดติดตึกถึงความทุกข์นั้นย่อมทุกข์เกิดขึ้นไม่ว่าจะหนีไปต่างประเทศจะย้ายศาสนาไปศาสนาใดก็ตามแต่ถ้ายังมีสัญญาคือความจำได้หมายรู้ในตัวทุกข์นี้ ทุกครั้งที่ความคิดเรื่องนี้เกิดปรากฏย่อมเกิดความทุกข์ล่ำให้ทุกข์ร้อนจะเป็นจะตายเสมอไม่เคยยุติจากเหตุปัจจัยนี้ได้เลย จะทุกข์ไปตลอดอย่างเงี้ยเพราะอะไรทุกข์เพราะอะไรความคิดเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นในเขาหรือยึดมั่นถือมั่นในความคิด ยึดมั่นถือมั่นในความคิด อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความทุกข์ที่เกิดขึ้นตัวแรกมโนกรรมคือใจ ตัวไหนให้ผลหนักสุดใจหนักสุด ถ้าใจไม่คิดทุกข์ร้อนอะไรได้ไหม ไม่ได้ ถ้าใจไม่คิดจะรู้สึกอะไรได้ไหมไม่ได้ มันรู้สึกได้เพราะมันคิดไม่ว่าจะหนีไปไหนจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนพยากรณ์ทำนายทายทัก จะทำพิธีอ้อนวอนขอร้องบนบานศาลกล่าวหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้ายังคิดในความทุกข์นั้นย่อมนำไปซึ่งความทุกข์เสมอ หนีไม่พ้น ดังนั้นทุกข์หนีได้ไหม หนีไม่ได้ ถ้าเรายังสร้างเหตุของความทุกข์อยู่ร่ำไป แต่ถ้าเราสามารถดับเหตุของความทุกข์ได้คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเรา ทุกข์ได้ไหม ทุกข์ไม่ได้นะถ้ามันมีอุปทานมันไม่ใช่ของเราเลยทุกข์อะไร มันไม่ใช่ผัวเรามันไม่ใช่เมียเราเราจะทุกข์เพราะมันได้ไหม ไม่ได้มันจะทุกข์ได้ยังไงในเมื่อมันไม่ใช่ของเรา เราจะทุกข์เฉพาะในของที่เป็นของเราของที่ไม่ใช่ของเราเราจะไม่มีวันทุกข์ อาจารย์ถามว่าห้องประชุมเนี่ยใหญ่โตมากเลยสามารถบรรทุกคนบรรจุคนได้ตั้งมากมาย ถ้ามีคนมา ทำลายห้องประชุมนี้เราทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ใช่ป่ะเพราะอะไร ก็ไม่ใช่ห้องประชุมเรา แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นเจ้าของที่นี่แล้วมีคนมาทุบห้องเราจะเกิดอะไรขึ้นเอาละสิจะแจ้งความดำเนินคดีตำรวจจะมาทุกอย่างจะมาเพื่ออะไรปกปักรักษาคุ้มครองทรัพย์ของตนคือความหวงแหนในสิ่งนั้น เราจึงมักทุกข์ร้อนกับตัวเรา เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่น คำถาม ข่าวทุกวันนี้ในสังคมโซเชียลเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่คำถามคือทำไมเราทุกข์วะ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเรานะ แปลกไหมเหมือนเนี้ยหอประชุมเนี่ยไม่ใช่ของเราแต่ทำไมเวลามีคนมาทุบเราไม่รู้สึกทุกข์ แต่เวลาเราเสพข่าวมีคนทำเลวทำชั่วในสังคมออนไลน์ เรากับด่าเขาอะเกลียดอีนั่นเป็นอย่างนั้นอีนี่เป็นอย่างนี้ทุกข์ไหม ทุกข์แล้วเดือดร้อนถอนเดือดร้อนแทนเขาคำถาม ไปสารแหน่อะไรกับเขาอะ คำถามแค่นั้นเลยสารแหน่อะไรกับเขาไปทุกข์อะไรกับเขาทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องทุกข์ของตัวเองนึกออกปะ แต่เรากลับไปชักดิ้นชักงอเดือดร้อนแทนคนนั้นเดือดร้อนแทนคนนี้ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของเรา เนี่ย เรียกว่าสร้างเหตุของความทุกข์โดยที่ไม่ได้ไปเอามาเป็นอุปทานแต่ดันไปยึดในอุปทานนั่นเองทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของเราไปคว้าเอามาเป็นเรื่องของเราทุกข์เลย สร้างเหตุปัจจัยของวิบากกรรมคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมครบถ้วนสมบูรณ์เลย นี่อย่างล่าสุดใช่ไหมข่าวเมื่อวานนี้ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่ไปทุกข์ร้อนแทนใช่ไหม จะไปซัดหน้าทนายความมาสักคนหนึ่งนะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมครบเลยเห็นป่ะ อยู่บ้านเฉยๆก็ดีแล้วทำไมคนอื่นยังวางอุเบกขาได้แต่ทำไมเขาถึงวางไม่ได้เห็นไหมเมื่อวางไม่ได้เขาจึงต้องรับผลของการกระทำของเขาเอง ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องน่าสลดสังเวชมาก นี่คืออุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีอะไร ภพ เมื่อมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งภพย่อมเกิด เราจะเราจะนำไปสู่การตายและเกิดแล้วนะเรามาดูการเกิดมันเกิดยังไงภพ ภพคืออะไรความคิด ในขณะที่เรากำลังนั่งฟังอาจารย์อยู่เราคิดไหม คิดอยู่นะ อ๋ออาจารย์ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่มีนะมันต้องคิดนะ คิดแหละอาจารย์แต่ไม่ได้คิดเรื่องที่อาจารย์พูดเลยคิดเรื่องกำลังอยู่ที่บ้านจะเป็นยังไงดีตอนนี้มีใครทำอะไรอยู่บ้าง ผัวหนูไปไหนมาหนูปฏิบัติธรรมมันแอบไปมีใครอะไรที่อื่นหรือเปล่ามันเริ่มคิดแล้วนะ เออแต่ไม่ได้คิดอยู่กับปัจจุบันขณะเลยว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ดังนั้นเนี่ยอุปทานจึงเป็นเหตุให้เกิดภพภพคือความคิด ความคิดเนี่ย ไม่ว่าจะคิดในสิ่งใดก็ตามเนี่ย มันจะเป็นทุกข์เพราะความคิดอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้ ทุกข์เพราะคิดไม่คิดย่อมไม่ทุกข์ ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเราจะคิดนึกติตึกถึงสิ่งนั้นถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเราจะไม่นึกคิดติตึกถึงสิ่งนั้น ถ้าเราไม่ยึดในกระโถนเราจะคิดเรื่องกระโถนไหม ไม่คิด ถ้าเราไม่คิดถึงเราไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสามีภรรยาของเราเราจะคิดถึงสามีภรรยาของเราไหม ไม่คิดดังนั้นถ้าเราไม่รู้จักอาจารย์ ไม่รู้จักเลยนะเราจะยึดมั่นถือมั่นในอาจารย์ได้ไหม ไม่ได้ก็มันไม่รู้จักความเกิดปรากฏในความคิดของเรามันยังไม่มี มันจะนึกคิดติตึกถึงสิ่งนั้นไม่ได้เพราะอะไรมันยังไม่เกิด เรายังไม่มีลูกเราจะคิดถึงลูกได้ไหม ไม่ได้ก็มันไม่มีอ่ะมันไม่ยังไม่เกิดมันจะมีความทุกข์ในสิ่งนั้นได้ไง เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นอุปทานมันจึงนำไปสู่ความคิดในชีวิตประจำวันของเราได้อะไรมามันก็จะไปคิดในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเรียกว่าภพ ให้เราจำไว้เลยว่าความคิดทุกอย่างในชีวิตเรามันคือภพที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรก็ตามที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในความเป็นเราอ่ะ เราก้าวเดินอยู่ในเนี้ยในห้องประชุมเนี่ยแค่ก้าวเดินเฉยๆนะแล้วตาไปเห็นอะไรแล้วเกิดความไม่พอใจนั่นแหละยึดแล้ว ยึดว่าไอ้อันเนี้ยมันควรจะเป็นไปตามความพอใจของเรา ยึดแล้วนำไปซึ่งอะไรภพเลยความคิดเกิด เช่นเราเห็นอาจารย์ แล้วความคิดเราเกิด ไล่ไปเลยนะตามลำดับสเต็ปปฏิจจสมุปบาทเมื่อกี้นี้ตากระทบรูปมองมาที่อาจารย์เกิดอะไรผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาใช่ไหมความสุขความทุกข์คือความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นแล้ว เวทนาเป็นเหตุให้เกิดอะไรตัณหาคือความอยากและอยากจะวิพากษ์วิจารณ์ความอยากเป็นเหตุให้เกิดอะไรความยึดมั่นถือมั่น ว่าเขาต้องเป็นไปตามความพอใจของเราต้องเป็นถ้าไม่เป็นไม่ได้นะนี่ยึดแล้วใช่ไหม เมื่อยึดแล้วนำไปซึ่งอะไรต่อภพคือความคิดเราก็เลยคิดปรุงแต่งในสิ่งเหล่านั้นไปเรื่อยๆเนี่ยกำลังคิดและสร้างภพจะคิดดีคิดเลวก็ตามเป็นภพดีภพเลวไปตามอัตภาพของความคิด ยกตัวอย่าง เรากำลังคิดมองอาจารย์มาตากระทบอาจารย์ เราก็เริ่มรู้สึกว่า ทำไมอาจารย์ต้องไว้ผมยาว ถ้าอาจารย์ผมยาวเราอาจจะมีความสุขมากกว่านี้นะ อาจารย์น่าจะแบบไว้ผมยาวดีกว่านะเริ่มไม่พอใจแล้วใช่ไหม อยากจะให้เป็นไปตามความพอใจใครของเราเรารู้สึกว่าทำไมต้องไว้ผมทรงนี้อ่ะ ไว้ผมทรงอื่นไม่ได้เหรอทำไมต้องโกนผมไม่โกนไม่ได้เหรอไว้ผมยาวไม่ได้เหรอ ทำไมอาจารย์ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปแบบอื่นใส่ชุดสีอื่นไม่ได้เหรอทำไมต้องใส่สีขาว เหมือนเวลาอาจารย์ขายเสื้อ อาจารย์ใส่เครื่องใส่ขายเสื้อโปโลสีขาวกับสีดำเสื้อยืดสีขาวสีดำเวลาอาจารย์ขายก็จะมีคนมาถามไม่มีเสื้อสีชมพูเหรอ ไม่มีสีเขียวเหรอตาไปกระทบใช่ไหมมันไม่พอใจในขาวกับดำมันอยากได้เขียวมันอยากได้แดงตัณหาไหม ความอยาก ถ้ามันได้สีแดงมันจะมีความสุขไหมมีความสุขเวทนาเห็นไหม เวทนาเป็นเหตุให้เกิดอะไรตัณหาคือความอยากมันอยากได้สีแดงกับสีขาวเมื่อมันอยากได้มันจะเกิดอุปทานความยึดมั่นถือมั่นว่าต้องแดงต้องขาวไม่ใช่ดำกับไม่ใช่ดำกับขาวต้องแดงเท่านั้นยึดแล้วใช่ไหมว่าต้องเป็นแดงเท่านั้นสีอื่นไม่ได้ฉันไม่เอายึดเลยว่าต้องแดงเท่านั้นแต่ได้หรือยังยังไม่ได้มานะ อ่าแต่บางคนซื้อมาเลยยึดแล้วนะยึดแล้วว่าต้องแดงเท่านั้นบางคนอุปทานก่อนได้มาอย่างกรณีของการซื้อเสื้ออยากได้สีแดงแต่มีดำกับขาว อยากได้แดง มันยึดอะไรละยึดในความเป็นเสื้อสีแดงต้องได้สีแดงเท่านั้นถ้าไม่ได้สีแดงฉันจะรอจนกว่าจะมีสีแดงขายถ้าไม่มีสีแดงขายจะนะไม่ซื้อแล้วกันเพราะอะไรไม่ชอบนี่ยึดแล้วนะทั้งทั้งที่ละยังไม่ได้มาด้วยซ้ำนะยึดเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้มา ทุกอย่างทุกแล้วเพราะอะไรมันอยากได้แต่มันยังไม่ได้ แต่ถ้ามันอยากได้มากๆเข้าไปกันมันจะเริ่มแสวงหาแล้วจะเอาให้ได้ไง เมื่อแสวงหาแล้วยังไม่ได้อีกเป็นไงจะเริ่มทุกข์แล้วทีเนี้ยเพราะมันอยากได้จัดไงเริ่มอะไรอุปทานแล้วก็พอคิดแล้วคิดไปหาที่ไหนมันจะไปเอาจากไหนทำไมอาจารย์ไม่ทำเสื้อเยอะๆเสื้อสีสีอะไรว่าสีขาวสีดำมีแต่แขนสั้นทำไมไม่ทำแขนยาว คือจะเอาใช่ไหม อย่างเงี้ยมันจะเอาตลอดมันจะเพิ่มเลเวลของมันไปเรื่อยๆไม่รู้จักพอเนี่ยภพมันเกิดแล้ว เราจะคิดไม่เราจะคิดไม่หยุดแล้วเราจะคิดไปเรื่อยทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้ คนพูดกับเราหนึ่งประโยคเกิดความไม่พอใจปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทตั้งแต่ต้นต้นยันจบเนี่ยเกิดขึ้นหมดแล้วนะจนดับไปแล้วจนความพอใจไม่พอใจดับลงไปหมดแล้วเรายังไม่ทันมันด้วยซ้ำในขณะนั้น ดับไปแล้วก็ไม่รู้ตัวเกิดขึ้นก็ไม่รู้ตัวเพราะอยู่ในอำนาจแห่งความเพลิน อำนาจแห่งความเพลินตลอดเวลาเลย ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือภพเนี่ยมันคือความคิดโดยอาศัยสังขารโดยอาศัยสัญญาคือความจำได้หมายรู้และเอามาปรุงแต่งให้มีให้เป็นตามอำนาจแห่งการปรุงแต่งของตนคือสังขาร เนี่ยมันปรุงตัวอย่างเงี้ยไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเลื่อยเปื่อยไปไม่หยุดไม่สิ้น ภพเนี่ยจะนำไปสู่ชาติ จำให้ดีนะภพจะนำไปสู่ชาติภพคือความคิด คิดแบบไหนนำไปสู่ชาติใหม่แบบนั้น เราจำลำดับการเกิดการตายให้ดีนะมันจะไม่พ้นจากวิถีนี้ เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าตายแล้วไปตกนรกก่อนเมื่อตกนรกแล้วถึงไปชดใช้กรรมมันจะขัดแย้งกับตัวนี้ทันทีถ้าใครมีความเชื่อแบบนี้ละทิ้งเสียเพราะเป็นความเห็นผิดเราต้องกำหนดกฎเกณฑ์ตามหลักของปฏิจจสมุปบาท ภพคือความคิดนำไปสู่การเกิดชาติเพราะมีเหตุปัจจัยของภพจึงมีเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นของชาติ ชาติเกิดแล้ว ในขณะที่เรากำลังคิดเรื่องชั่วๆเร็วๆชาติต่อไปจะไปเกิดเป็นอะไรได้ ชาติหมา ไปเกิดเป็นหมาได้เลยเพราะอะไรเพราะคิดเลวคิดชั่วคิดไปในทางนรกเดรัจฉานและเปรตแต่ในขณะนั้นอัตภาพสุดท้ายก่อนตายจิตสุดท้ายก่อนตายดันไปยึดมั่นถือมั่นในภพฝ่ายอกุศลที่นำไปสู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือไปเกิดเป็นหมาก็ได้อัตภาพใหม่คืออะไรสัตว์เดรัจฉานเลยถ้าในขณะนั้นใจหรือจิตเนี่ยกำลังคิดกำลังสร้างภพฝ่ายกุศล จะนำไปสู่อะไร มนุษย์หรือเทวดา ถ้าในขณะนั้นคิดนึกติดตึกในใจสร้างภพสุดท้ายเป็นฝ่ายทุคติเป็นฝ่ายอกุศลก็นำไปสู่นรกเดรัจฉานและเปรต มันไหลไปตามอะไรตามภพ เพราะฉะนั้นเราคิดอะไรในชีวิตประจำวันของตัวเองในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในวันใดวันหนึ่งในทุกๆวันทุกชั่วขณะจิตนั่นน่ะกำลังสร้างภพแล้ว แล้วภพนั้นกำลังจะนำไปสู่ชาติใหม่ของเรา ถ้าเราตายในขณะนั้นแล้วจิตเนี่ยผูกติดกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอยู่นั่นแหละอัตภาพการเกิดต่อไปของเรา พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราคิดอะไรคิดกุศลตลอดเวลาเพื่ออะไรเมื่อในขณะใดเราตาย จิตผูกติดกับกองกุศลจะนำไปสู่สุคติ แต่ถ้าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ไม่เคยฝึกเจริญสติสัมปชัญญะ ไม่เคยฝึกรู้เนื้อรู้ตัวคิดอยู่กับกุศลเลย เราจะสร้างแต่ภพที่เป็นฝ่ายอกุศล แล้วเราคิดอย่างนี้ซ้ำๆตายในขณะนั้นภพสุดท้ายที่เราไปเกาะผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินไปเกาะอยู่กับความเลวความชั่วที่เคยทำมา ไปนะทุกขติเลยนรกเดรัจฉานและเปรตเป็นที่ไป เข้าใจหรือยังว่าลำดับการเกิดการตายมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยการไป ดังนั้นทำไม การศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าและการพิจารณาใคร่ครวญตามธรรมจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราไม่เข้าใจองค์ประกอบตัวเนี้ยเราจะไม่มีทิ้งเราจะไม่มีทางทิ้งนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้เลยเราจะไปเกาะอยู่กับอะไร นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยอย่างเดียวทุกขติอย่างเดียวล้วนๆเพราะอะไรมันเคยชิน แล้วโดยมากชีวิตเราเคยชินฝั่งนั้น กุศลหรืออกุศล มันจะเอียงกุศลตลอดเวลานะแต่สันดานไปทางอกุศลตลอด มันไม่ค่อยตอบแบบไม่ค่อยจริงจังเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยมากเราจะคิดไปในฝ่ายอกุศลเสมอ มันนอนเนื่องในสันดานมาตลอดสังสารวัฏอันยาวนานมันเกาะเกี่ยวกับเรามาตลอดเวลาไม่เคยหยุดเกาะเกี่ยวเลยในชีวิตเรา ดังนั้นอกุศลเนี่ยมันชินตลอดเราสังเกตตัวเราเวลาเราคิดอ่ะ โดยมากเราจะคิดเรื่องไหน เรื่องไม่ดีไม่ค่อยคิดเรื่องดีหรอกโดยมากเราจะคิดเรื่องไม่ดี ขนาดนะบางทีเนี่ยอาจารย์นั่งพูดธรรมะอยู่อย่างเงี้ยแม้เป็นแบบเป็นคนที่ชอบอาจารย์เนี่ยนะ บางทีมันก็จะมีอกุศลบ้าง หัวอาจารย์ส่องสะแทสะท้อนไฟจังเลยเฮ้ย โอ้ยมันทำไมมันสะท้อนได้ดีมันจะมีความคิดนึกคิดติดตึกขึ้นมานิดนึงอะนะมันจะรู้สึกโผล่ขึ้นมาอกุศลแล้วนะอกุศลแล้วนะแต่บางทีไม่ได้ตั้งใจเนี่ยมันผุดขึ้นมา อันเนี้ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าอนุสัย ความเคยชินฝั่งอกุศลที่มันนอนเนื่องในสันดานมาตลอดสังสารวัฏอันยาวนานมาก ตัวเนี้ยอนุสัยจำไว้ให้ดี บางทีความคิดเราเนี่ยจู่ๆมันดีดขึ้นมาเฉยๆแต่ที่เราไม่ได้คิดเลยนะมันพุ่งขึ้นมาตัวพุ่งตัวขึ้นมาเอง บางคนเนี่ยหนักนะ ไปนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมกับพระที่วัด มันไปคิดว่าไงรู้ไหม พระหล่อเนาะ ถ้าได้สักทีคงจะดีเนาะเออโอ้ยทำไมเนื้อตัวมันแบบทำไมท่านแบบดูดีดูงามสง่าไปหมดเลย แล้วบางคนเนี่ยจินตนาการหนักมากเลยนะถึงขั้นล่วงละเมิดไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยซ้ำทำไมมันถึงคิดไปได้ไกลขนาดนั้นแล้วมันหยุดไม่ได้เลยนะเพราะอะไรมันไม่มีสติสัมปชัญญะมันไม่มีความละอายชั่วกลัวบาปเนี่ยเรียกว่าอนุสัยความเคยชินฝั่งอกุศลที่มันนอนเนื่องในสันดานมาตลอดสังสารวัฏอันยาวนานมาก ยาวนานมาก พระเจ้าเลยบอกว่าในขณะที่เรากำลังนั่งสมาธิอยู่หรือกำลังนั่งฟังธรรมอยู่ ความคิดอะถ้าเราเห็นมันทันอะไรมันผุดขึ้นมาบ่อยๆบ่อยๆความคิดประเภทไหนผุดขึ้นมาบ่อยๆนั่นแหละให้รู้เลยว่าตลอดสังสารวัฏอันยาวนานอะเราคิดแบบนี้มาตลอด คิดมาตลอดซ้ำๆซ้ำๆจนวันหนึ่งเนี่ยเรามาเริ่มสังเกตมัน ว่าอ๋อความคิดอะไรแบบนี้เป็นอย่างนี้เหรออ๋อความคิดจุดเริ่มต้นเป็นอย่างนี้เหรอมันจะเริ่มเห็นตัวเองได้เลยว่าโอ้มันเอียงเทเอียงไปฝั่งนี้หมดเลยเนาะ มันไปฝั่งอกุศลหมดเลยมันไม่ได้อยู่ในฝั่งของกุศลเลย มันไปตามความเคยชิน เพราะฉะนั้นในชีวิตเราเนี่ยเราสามารถแก้อนุสัยฝ่ายอกุศลได้ตลอดสังสารวัฏอันยาวนานเราสามารถทำได้นะได้ด้วยการแก้ไขมันในปัจจุบันคือพยายามเปลี่ยนมันด้วยการเอากุศลไปใส่ จากเดิมมันเคยคิดเลวคิดชั่วเปลี่ยนไปคิดในทางที่เป็นคุณธรรมจริยธรรมคิดไปในทางที่ดี เพราะภพนำไปซึ่งการเกิดนะ แล้วมันจะสอดรับกับอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เรารอคอยการตาย มีสติในการรอคอยการตายเสมอ ต้องมีสติรอมันเลย มันจะตายตอนไหนก็ได้อย่าไปกลัวต่อความตายต่อมันเพราะอะไรเพราะเราจะตายตอนนี้ก็ได้ ถ้าเรามีสติรอคอยการตายยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราตายแน่ไม่กลัวต่อความตาย ตัวเนี้ยเรียกว่าเป็นการนึกคิดติตึกฝ่ายกุศล ฝ่ายกุศลเลยนะฝ่ายกุศลเกิดและงอกขึ้นมาได้ ดังนั้นถ้าเรามีมรณานุสติมีสติในการรอคอยการตาย เป็นเรื่องฝ่ายกุศลที่พระเจ้าให้ทำถ้าตายในขณะนั้นสุคติโลกสวรรค์ หรือถ้าตายในขณะนั้นแล้วดันพิจารณาความตายว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทุกคนเดินสู่ความเสื่อมไปเป็นธรรมดาแล้วสามารถละความเป็นตัวเป็นตนได้มองเห็นได้ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรเลยเป็นของเรา สังโยชน์ข้อแรกตัดได้เลยสักกายทิฏฐิเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราอีกต่อไปเห็นว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เราอีกต่อไปโสดาปัตติมรรคเลย แค่มีสติรอคอยการตายอย่างเดียวได้ความเป็นโสดาปัตติมรรคได้เลย แต่การเข้าไปเห็นมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆซ้ำๆจะง่ายขึ้น ไม่ใช่ง่ายนะง่ายขึ้น ง่ายนิดนึง แต่ยังดีกว่าไม่เริ่มต้นในการทำเลย สักกายทิฏฐิตัวแรกละให้ได้ ในชาติเนี้ยใครยังไม่ได้โสดาบัน ปฏิผลโสดาปฏิผลยังละสังโยชน์สามข้อแรกไม่ได้ไม่เป็นไร เอาข้อแรกให้ได้สักกายทิฏฐิเห็นว่ากายเนี้ยไม่มีอะไรเป็นของเราเห็นว่าโลกเนี้ยไม่มีอะไรเป็นของเราเลยเพียงแต่อิงอาศัยในการใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นเอง ไม่ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่นะยังยึดอยู่ว่าเป็นของเราแต่เห็นแล้วว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเรายืมมา ยืมมาเฉยๆใช้ไปตามเหตุตามปัจจัยเฉยๆใครเห็นข้อแรกได้เอาตัวแรกได้โสดาปัตติมรรค ยังไม่ได้โสดาปัตติผลนะยังไม่เป็นโสดาบันเต็มตัวว่าที่โสดาบัน ว่าที่ว่าที่เหมือนว่าที่ร้อยตรีอย่างเงี้ยนะ อันนี้ว่าที่โสดาบัน ถ้าเราได้ว่าที่โสดาบันคือโสดาปัตติมรรคแล้ว เราจะไม่มีทางตายก่อน ได้โสดาปัตติผล เพราะฉะนั้นใครละสักกายทิฏฐิความเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเราเลยตัวแรกให้ได้ในชาตินี้ ยังไงชาตินี้ต้องได้เป็นโสดาบันแน่นอน พระพุทธเจ้าการันตีเพราะอะไรมันจะมีแต่เจริญไปในทางเดียวไม่มีตกต่ำลงได้อีกแล้ว นี่โสดาปัตติมรรคเพราะฉะนั้นทำมรรคให้ได้เดี๋ยวผลจะมาเองแต่ถ้ามรรคยังไม่ได้ไม่ต้องพูดเรื่องผลเลยไม่มีอะไรมาได้เลย เพราะฉะนั้นมรรควิธีในการที่เรามีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวจดจ่ออยู่กับสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด หน้าที่เราเนี่ยมองเห็นให้ได้ว่าภพเป็นตัวนำไปสู่การเกิดชาติใหม่ เราต้องสำเนียกตัวเองเสมอว่า เราจะต้องมีสติสัมปชัญญะคิดเฉพาะในเรื่องที่เป็นอรรถเป็นธรรมเท่านั้น เราจะต้องคิดในเรื่องที่ไม่เป็นไปเพื่อการพยาบาทและเบียดเบียนอย่าไปคิดถึงเรื่องนี้ เพราะถ้าเรายังนึกคิดติดตึกถึงสิ่งนี้อยู่เรากำลังสร้างภพของนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยทุกครั้ง พระอาจารย์ฝากพวกเราทุกคนนับจากบัดนี้เป็นต้นไป ต่อจากนี้ไปจะคิดอะไรก็แล้วแต่ต้องคิดให้พ้นจากการ พยาบาทเบียดเบียน อย่าไปคิดการพยาบาทเบียดเบียน กามคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นจนเกินกว่าเหตุจนนำมาซึ่งความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น พยาบาทคืออาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อบุคคลอื่น อาฆาตตลอดเวลาจ้องจะทำร้ายตลอดเวลา เบียดเบียนคือเราเนี่ย ลงมือกระทำในการทำลายทำร้ายเขาให้เขาเนี่ยเป็นไปตามความพอใจของเราโดยการเข้าไปทำลายเขาทำร้ายเขาเบียดเบียนเขาละนี่คือเบียดเบียน พยาบาทเนี่ยมันเป็นความรู้สึกในใจ แต่เบียดเบียนเนี่ยคือลงมือกระทำเลยเช่นเราคิดจะตีเขา เวลาเบียดเบียนคือตีเลย พยาบาทเนี่ยยังอยู่ในมโนกรรมแต่เบียดเบียนเนี่ยกายกรรมกับวจีกรรมละการเบียดเบียนจึงเบียดเบียนได้ทั้งกายและวาจาแต่ในใจเนี่ยพยาบาทอยู่ ดังนั้นการพยาบาทเบียดเบียนอย่าเข้าไปยุ่งกับมัน เพราะถ้ายุ่งกับมันเท่ากับว่ากำลังสร้างภพฝ่ายอกุศล เมื่อสร้างภพฝ่ายอกุศลจะนำไปสู่การเกิดชาติฝ่ายอกุศล ที่ไปคือที่ต่ำไม่ใช่ที่สูง เวลาพูดอะไรกับใครเกิดความโกรธขึ้นมาเกิดความไม่พอใจขึ้นมาเลยเลยพูดกระโชกห้าพูดไม่ดีกับเขาพยายามอย่าไปมีมโนกรรม บางทีวาจาหรือคำพูดพูดออกมาได้แต่สำรวจใจตัวเองให้ดีว่าใจตัวเองเนี่ยมีราคะโทสะโมหะอยู่ในขณะนั้นหรือเปล่าถ้ามีรู้ตัวให้เร็วแล้วรีบทิ้งอารมณ์นั้น เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมนะความคิดนำไปสู่การเกิดนะภพคือความคิดนำไปสู่การเกิดคือชาติ ชาติชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ชาติเนี่ยคือการเกิด ห้าคติที่ไปของสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดา นี่คือห้าคติที่ไปของสัตว์ สัตว์โลกเราจะไปในห้าคติที่ไปนี้ไม่มีทางไปอย่างอื่นมันจะไปแค่ห้าที่เนี้ยวนไปวนมาเวียนตายเวียนเกิดสลับกันไปสลับกันมาไม่เคยพ้นจากตรงนี้ได้เลย เวียนเนี่ยคือชาติ เกิดเป็นหมาก็ชาติหมา เกิดเป็นวัวเป็นควายก็ชาติวัวชาติควายเกิดเป็นสัตว์นรกก็เป็นชาติสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตก็ชาติของเปรตวิสัยเกิดเป็นมนุษย์ก็ชาติมนุษย์เกิดเป็นเทวดาก็ชาติของเทวดา อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยนำไปสู่การเกิดภพคือความคิดของเรา นึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดจะเคยชินในสิ่งนั้นเมื่อเคยชินในสิ่งนั้นเวลาตาย เวลาตาย พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าเวลากายแตกเพราะการทำลายแห่งกายกายแตกคือการตาย กายแตกก็คือร่างกายแข็งใช่ไหมหยุดหายใจ ระบบในร่างกายทุกอย่างหยุดทำงานนี่เรียกว่ากายแตกละ ช่วงกายแตกปุ๊บจะมีอัตภาพหนึ่งที่เรียกว่ารอคอยการเกิด ที่พวกเราเรียกว่าสัมภเวสีอ่ะ หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าสัมภเวสีคือรอการเกิดอยู่ตามสี่แยกไฟแดง อย่างเงี้ยนะอยู่ตามสามแพร่งแล้วเราก็บอกว่ามันเฮี้ยนแต่ความเป็นจริงเขาไปคิดกันเองว่านั่นคือสัมภเวสีสัตว์คือรอการเกิดแล้วไปลอยวิ่งวิ่งว่างว่างไปคอยหลอกคนเอาตัวตายตัวแทนมาตายแทนตัวเองแล้วตัวเองนำไปเกิดอันนี้ไม่ไม่จริงทั้งหมดมั่วซั่วทั้งหมดผิดจากหลักของปฏิจจสมุปบาททั้งหมดทั้งสิ้นอย่าไปฟัง ให้มาฟังสัมภเวสีสัตว์ในความหมายพระเจ้าตามหลักปฏิจจสมุปบาท สัมภเวสีสัตว์เป็นช่วงอัตภาพรอคอยการเกิดของสัตว์พวกเราเรียกว่าสัตว์ ผู้หลงยึดติดในขันธ์ห้า พอเวลามามาเจอสัตว์ปุ๊บเนี่ยสัตว์ผู้แสวงหาการเกิดแสวงหาอัตภาพช่วงระหว่างรอคอยการเกิดช่วงเนี้ย มันจะสร้างภพตลอดเลยไม่หยุดสร้างภพเลยกายแตกแล้วนะแต่ชีวิตเนี่ยยังอยู่ คือมันกำลังแสวงหาภพ แสวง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 ตามความเคยชินแต่ขณะนี้เราไม่รู้แล้วนะเพราะอะไรกายมันแตกไปแล้วมันไม่มีผัสสะอะไรกระทบแต่มันยังรับรู้ยังรับรู้ได้อยู่ ยังสามารถกินอาหารได้ เวลาสัมภเวสีสัตว์เนี่ยคือกายมันแตกเนี่ยสัมภเวสีสัตว์ก็ยังมีอาหารสี่ได้อาหารสี่มันจะมีของมันอยู่เราไปหาศึกษาดูกวลีกาลาหารอาหารคือคำข้าว ภาษาอาหารอาหารคือภาษา อะไรผมรู้จำไม่ได้ไปหาอีกสองอันลืม อาหารเหล่านี้ ยังสามารถรับรู้ได้เช่น เขาเนี่ย ตาย แล้วเราเนี่ยเอาธรรมะพระเจ้าไปเปิดให้เขาฟังตอนตาย เนี่ยมันยังได้ยินได้ฟังได้อยู่แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอันการันตีไม่ได้ว่าเขาจะได้ยินหรือไม่ได้ยินแต่เราสามารถสร้างเหตุได้แม้เราไม่รู้เปิดไปก่อนเผื่อเขายังสามารถแสวงหาภพของกุศลได้หรือเขายังสามารถใคร่ครวญตามธรรมได้เปิดไปก่อน หรือเราเนี่ยไปกล่าวธรรมแต่ดีที่สุดคืออะไรกล่าวธรรมตอนที่ยังไม่ตาย ไม่ต้องรอตายก่อนแล้วก็เอาวิทยุไปเปิด ตอนมันนอนพงาบพงาบอยู่เนี่ยเปิดซะเลย เหมือนผัดคุณะเนี่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีความทุรนทุรายจะเป็นจะตายกับเวทนาที่เกิดขึ้นทางร่างกายอย่างยิ่งเพราะป่วยร้องตลอดเวลาทรมานพระพุทธเจ้าเนี่ยเลยไปเมตตาสอนธรรมะ ให้พระให้ฟังให้ผัดคุณะเนี่ยพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สอนอริยสัจสี่ให้ผัดคุณะได้ฟัง เมื่อผัดคุณะใคร่ครวญตามธรรมพระเจ้าผัดคุณะเนี่ยก็เลยสงบระงับทางกาย กายก็เบาขึ้นสงบขึ้นอาการทุรนทุรายเจ็บป่วยได้ไข้เนี่ยก็เบาบางลง เมื่อเบาบางลงผัดคุณะทำยังไงเริ่มพิจารณาใคร่ครวญตามธรรมร่างกายสงบระงับแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าเดินออกจากกุฏิของผัดคุณะไปแล้วเดินไปเวียกหลีกเร้น หลังจากนั้นอีกไม่นานผัดคุณะมรณภาพ แล้วมีคนเนี่ยเดินไปกราบทูลพระพุทธเจ้าบอกว่าผัดคุณะเนี่ยได้มรณภาพเรียบร้อยแล้วพระพุทธเจ้าพยากรณ์ผัดคุณะเป็นอนาคามี บรรลุเป็นพระอนาคามีอริยบุคคลขั้นที่สาม ขั้นรองสุดท้าย บรรลุธรรมเพราะอะไรผัดคุณะพิจารณาใคร่ครวญธรรมะพระเจ้าก่อนตาย ได้ถึงอนาคามีเห็นไหมพิจารณาก่อนตายแค่จังหวะ